โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผม BewzXD นะครับ ซึ่งในวันนี้อยู่ในเกม Anime Champions Simulator นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการลงดันของผมนั่นเองนะครับผม ว่าลงยังไงให้ได้เหรียญโทเค็นเยอะๆนะ แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ก็สำหรับการลงดันก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับสำหรับวิธีผมนะ อย่างแรกเลยคือผมจะลงแบบว่าไม่เก็บกล่องนะครับผม เป็นการลงแบบว่าตีบอสอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ทีม drop ในการลงนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับจะเป็นการลงแล้วก็เก็บของสวมใส่ไว้ด้วยนะ อย่างเช่นพวกนี้นะครับผม อ่า อันนี้เท่าที่ผมไปฟาร์มมานะ โอเค สิ่งที่ต้องมีอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมีทีม drop ก่อนนะครับผม แต่ว่าทีม drop ใน patch นี้นะครับ มันจะยังไม่สามารถมีผลกับกล่องได้นะครับ มันจะมีผลแค่กับบอสนะ แต่ว่า patch ต่อไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปรับอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ก็ในเมื่อเรามีทีม drop แล้วนะครับ มันจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยตีบอสแล้วก็ได้เหรียญโทเค็นมาเยอะๆนั่นเองนะครับผม ตามจำนวน drop ที่เรามีนะ ตอนนี้ผมมี drop อยู่คูณแปดนะครับ เอาตรงก็คือยังทำทีม drop ไม่ full นะ ถ้า full ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยคือเราก็มาที่ raid เลยนะครับ วิธีที่ผมลงผมจะลงแบบ easy นะครับ เพราะว่าตอนนี้ easy ก็ drop ของเหมือนกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของสวมใส่ซูกุนะนะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ยัง drop เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอ่อจำนวนเหรียญที่ได้เนี่ยจะน้อยกว่าโหมด hard นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ว่าผมลงยังไงนะครับ อ่ะ กดเริ่มมา อ่ะ เปิด auto attack แล้วก็เปิด auto click ครับ แล้วเราก็เดินวนไปเลยครับผม เดินไปเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากให้เร็วขึ้นก็ up speed มานะครับ อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็หาเอ่อตัวใส่ black hole ไว้ตัวหนึ่งนะ เหมือนผมเนี่ย อ่ะพอมาถึงตรงนี้นะครับ พอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเนี่ย เรากดกลับไปที่เอ่อ raid เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็ตอนนี้ได้มา แปดสิบ เหรียญนะครับ ก็ถ้าลงประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็น่าจะได้ตันพอดีนะครับ โอเคเนี่ยแล้วเราก็ลงต่อเลยนะครับอ่ะง่ายๆเลย เดินชนมาเรื่อยๆชนมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับพอถึงบอสแล้วก็ฆ่าบอสเสร็จแล้วปุ๊บเก็บของจากนั้นก็ teleport กลับไปที่เดิมนะครับ ประมาณนี้เลยวิธีแรก บอกเลยว่าง่ายมากนะครับ แล้วก็เร็วด้วย แต่ข้อเสียคือมันจะไม่ได้ของสวมใส่นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เท่าที่ผมลงมาสองตาก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะเมื่อกี้ที่ขึ้น อันนี้ผมมีเหรียญอยู่แล้วสิบเหรียญนะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีแรกใช้เวลาไปประมาณนิดเดียวเองมั้งไม่ถึงสามสิบวิแล้วด้วยซ้ำนะครับผม บอกเลยว่าเร็วมาก ต่อมาเราจะไปดูวิธีที่สองกันนะครับผม วิธีที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนวิธีแรกเลยนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากการที่ตีบอสแล้วออกมาเป็นเก็บกล่องแทนนะครับ ก็เอาง่ายๆคือลงจนครบไปแหละ โอเค อ่ะ แล้วก็เหมือนตอนแรกเลยนะครับ เอาเอา ตัวหมุนนิดหน่อยนะรีบไปหน่อยตอนแรกนะครับก็เดินมาอย่างนี้อ่า อ่ะร่วงร่วงก็ไม่เป็นไรนะครับก็รีบกดกระโดดแล้วก็ขึ้นมานะครับอ่าตีบอสเสร็จเก็บของแล้วเราก็ไปต่อเลยนะครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมขอแนะนำว่าเอ่อถ้าใครวงกว้างๆเนี่ยก็สามารถโดดข้ามมาตรงนี้ได้เลยนะครับ โดดข้ามมารอได้เลยนะ อ่าเราก็มาอย่างนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ก็โดดง่ายๆครับโดดทีละสอง step นะไม่ต้องแบบว่าไปรีบหรืออะไรนะครับผม ชิวๆเลยนะ อ่าเห็นไหมครับว่ากล่องเนี่ยจะได้แบบว่าเหรียญพวกโทเค็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าจะได้น้อยกว่าโหมด hard อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็มาถึง boss fight นะครับ อ่าก็ดูเวลานะครับก็ใช้เวลาไปประมาณนาทีกว่านะครับถ้าผมไม่ตกหรือว่าไม่พลาดอะไรเนี่ย บอกเลยว่าเร็วมากนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีเองนะ อ่าเราก็ได้ของสวมใส่มาอย่างนี้นะครับเราก็ลงไปอีกรอบนึงเลยนะครับผมประมาณนี้ ตรงนี้ถ้าใครมีดอกคูณแปดเหมือนผมก็น่าจะได้ประมาณแปดสิบนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดข้ามมาเลย แล้วก็มารอตีมอนตรงนี้เลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเมื่อกี้ถ้าผมไม่รู้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่นาทีนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณนาทีหนึ่งนะ เราก็เปิดกล่องเลยนะครับอ่าประมาณนี้ โอ้เกลือจัดๆเลย สำหรับของที่แบบว่าไม่ต้องการเนี่ยเราก็กด scrap ได้นะครับ แล้วเราก็เอาไปรีให้แบบว่าของสวมใส่ที่แบบว่าเราเนี่ยยัง stat ไม่ดีนะ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการลงดันผมคร่าวๆนะครับก็ถ้าลงดีๆนะครับชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้ประมาณหมื่นเหรียญเลยนะครับ ก็เร็วอยู่นะประมาณนี้โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ